สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ ก็เช้านี้นะ เอาขน โอ้ลุงนี้ก็ไม่ใส่เกือบบูดเลย ขนต้นยางนะ ไปปลูกที่ไร่ภูหลวง
โอ้สวยสวยสวย
มันใบเริ่มแก่แล้วเนาะ ปลูกของลุงนี่แล้วของเราก็เลือกไปปลูก โอ้โอ้โอ้ตายแล้วพลัด ปลูกของลุงนี้เสร็จเราก็จะเลือกของเราไปปลูกบ้างนะคะ ไล่มันอ้อไอ้ดอกนะมันยากนะทาง เมื่อวานเขาเอามาขายต้นละสามสิบนะไม่เท่านี้
เก้า
เอาอ้อเธอก้อนนะนะ
เอาซะก่อน
เอาไว้ตัดก็ได้ เอาไว้แซม
มันก็ปรุง ปรุง เอามาที่ละสี่ไหม
มันยังคูจิ
อืมเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม
กะว่าเอาไปจากต้น ปลูกหมดลงมาใหม่บ่
ห้า หก
ยายทองว่าจะฝากไปสักสิบต้น แล้วแกจะหาบขึ้นไปเอง เลิกงามยามดีพี่น้องเอ้ยเราก็ไปปลูกยางกัน ทั้งหมดทั้งของลุงนี้ด้วยก็จะเป็นหนึ่งพันสองร้อยต้นนะ ที่ภูกระปาด ข้างล่างยังไม่ยังไม่ปักหลัก ข้างบนปักแล้วยังไม่ขุด แต่น่าจะขุด ไม่ยากเนาะตรงนั้นเนาะ เพราะว่าเราไถหลายครั้งแล้วนะคะ ของลุงนี้ลุงนี้ก็ไปลักขุดหลุมเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ซื้อมีดน้อยเนาะคนละอันเนาะ ซื้อมีดฮะ เออมีดน้อย ถือคนละอันคนละอัน
เจ็ด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด
เอาไปได้ไหมร้อย
เก้าสิบสอง
ร้อยยี่ประมาณนี้เนาะ
เก้าสิบสี่ เก้าห้าเก้าหก เก้าสิบเจ็ด แปด เก้า หนึ่งร้อยหนึ่ง
ยายหนิงกรีดยางวะพ่อ
ไม่ได้กรีด
ไหน
ห้า
เราก็ไปเบิ้ลเอาเนาะ
อืม มันกรีดไม่ได้ของเราเปียก
บ่เปียกแห้งบ่
เปียกแห้ง
ฝนตกโซนนั้นเนาะ
อืม เก้า
บอกเอไปแต่เช้าหมดได้
แต่เช้าเห็นอยู่
อืม ของเขาเราปลูกได้หลายแถวแล้ว ของเรายังไม่ได้ปลูกพอต้นนะพี่น้อง
สาม
ปลูกยางได้ก็ให้พ่อมาต่อยนอนที่สวน นะ เพราะว่า ดูแลยางนะ พ่อก็จะลงมาเอากับข้าวไปสู่เจ้ากิน
เจ็ด
แถวนึงพอดีบ่นึงนี่ อ๋อนี่จะเป็นแถวนึงบ่ ฮะ มันเป๊ะ
แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
เออยายหนิงก็ยังไม่ได้กรีด หักเสร็จแล้วเนาะ
ฮะตายเป็น เลย
เอาออกมาไว้
ห้าเอาออกมา เอามันตาย
สำหรับพันยางก็โดดขึ้นโดดขึ้นนะพี่น้องนะขึ้นทีละห้าบาท ทำไมยางก้นถ้วยก้อนถ้วยทำไมไม่ขึ้นทีละห้าบาทเนาะ
ยี่สิบเก้า สามสิบสาม
ได้ร้อยแล้วบ่
ร้อยสามสิบสามแล้ว
อืม อ่ะพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ